สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้มาพ่อนะครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็อยู่กับย่อยหลอดนะครับเปิ้นเวิ้นแล้วครับพี่น้องนะครับบรรยากาศหนาวๆนะแม่เนาะคือเก่านะครับ วันนี้พี่น้องที่เห็นอยู่คือหยังเนาะ หมูหันได้ไหมเด้อโอ้ยตัวบักใหญ่เด้อนะครับ
โอ้ยจะหาหยังเนาะมาสู่แม่กินเนาะ
<laughs> คุณนะพี่น้อง ตัวบักใหญ่นะครับเด้อ
โอ้ ย
ใหญ่ของแท้เลยครับ <laughs> ครั้งแรกนะครับครั้งแรกในชีวิตเนาะที่ได้กินกับแม่พร้อมถือว่าครั้งแรกแม่ก็ครั้งแรกเนาะแม่เนาะ
พี่น้องเอ้ย หมูหันนี่ แม่น
หมูหันผมก็ครั้งแรกนะพี่น้องเด้อกะมื้อนี้เป็นมื้อวันมื้อดีนะพี่น้องเนาะกะถือโอกาสแล้วกันนะครับอ่าฉลอง สองหมื่น subscribe นะครับพี่น้อง <laughs> นะครับทั้ง YouTube นะครับแล้วก็ทั้ง Facebook นะครับเนาะแฟนเพจนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อถ้าบ่ได้พี่น้องก็คือสิบ่มีช่องฮ่องป่งคู่มือนะพี่น้องเนาะที่สนับสนุนมาตลอดนะครับเด้อขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อ่ะก็เว้าหลายบัดนี้กินกันแล้วแม่เนาะ
อืม
กะมีน้ำจิ้มพี่น้องรสเด็ดเลย น้ำจิ้ม
ตอนซ่อนเด้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เผ็ดๆแล้วบัดนี้ หวานเนี่ยลองชิมมึงเลย
สิได้กินหมูเบิดโตเด้
อ้าวบัดนี้เดี๋ยวสิซอยผักมันยังหลายได้ไหมเนาะนี่
หมูหันพุ่นว่ะ
ผักเนี่ยเนี่ยผักสลัดแก้ว
สลัดแก้ว
สลัดแก้วผักกาดหินพี่น้อง
กาดหิน
ผักกาดหินผักหอมอ๋อ
ต้นหอมต้นหอม
นี่ผักหอมผักหอมเหมือนกันอ้าวบักทั่ว
แม่น
มาบัดนี้สิฮือมีดมานำบ่แม่
ต้นหอม
หนังหมูกรอบๆเด้อครับพี่น้องเด้อ
เอ
<laughs> ห้นังหมูกรอบๆเอามึงเด้อ
ยมาเฮ็ดกรอบดีแท้หึ เอ้ย
โอ้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะของแท้ได้เลย
กรอบอีหลีเนาะ
เอาหมูไหนก่อนแม่กินยังไงละบาดเนี่ย
จักแล้วเว้ยบ่เคยเฮ็ดสู่กินในตี้โต
เอา หัว
อุ้ย
โอ้เสียงวะ
เสียงหว่า
นี่เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง
มากรอบดีแท้หำ
อืม
เอ้ยเป็นตาหยำกรอบดีคัก อุ้ย
โอ้
ตอนซ้อน
เอาหมูไหนก่อนแม่
เอาพี่แล้วนี่ขาตัว
เดี๋ยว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  มึงเด้อมึงเด้อ ขอหยัดท่านเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยสองคนสิกินเบิดพอสองครึ่งอยู่บ่เนาะ
หมูหัน
มันเป็นตาแซ่บแต่เหลืองอ้อยห้อยเลย
มันต้องกิน ผมว่ามันต้อง มันต้องสีกินหรอแม่
เออ
ผมว่า เอาเฟืองก่อน
จักสิกินแล้ว
เดี๋ยวเด้อผมเคยกินด้วยกันเด้
โอ้ยเป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง เหลืองอ้อยห้อยเลย
เอาเอา ปาดมันสิละแม่เขาปาดสิแล้วเนาะ
อืม
เคยกันเลย
อุ้ย
โอ้ยโทษโทษโทษเด้อขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ เอาบาดเบิ่งดูเป็นยังไง มันต้องกินหนังตัวแม่เอาเนาะ โอ้พี่น้องขาเดียวก็อิ่มเด้อ <laughs> มันต้องกินนี่ตัวแม่เอาเดี๋ยวให้แม่ก่อนให้ยายก่อนพี่น้อง
อุ้ยตัวบักใหญ่เนาะ
ตัวกินยำได้บ่ล่ะกรอบๆนั่นมองเสียบอยู่หนังมาเด้
ลองมึงดูบ่ลองมึงดู
อ่ะแม่สีเลยก็ได้ครับ
สีกอร่อยแล้วพี่น้องใส่มือ
อืมนั่นนี่เอาเดี๋ยวมองนี่เจ้ากรอบๆเนี่ยเอาเลยผมฉีกให้แล้ว
บ่คัก อุ้ยตอนซ้อน
มาเด้อพี่น้องเด้อเสียบๆเหมือนกันเด้อไหมเด้อ
มามาพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆเลยมื้อนี้กรอบๆโลดนะ
ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อ ถือว่าฉลองแล้วกันเนาะ ฉลองก็มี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 ถ้วยอีกถ้วยหนึ่งได้ไหมมีกินถ้วย
มีมีมีอยู่
อ่า ใส่เลย หาแนวมาให้ยายกินแซ่บๆก่อนนะยายให้ขวมเด้อ
อืมพี่น้อง
<laughs> ขวมแล้วบ่ได้กินเด้
กรอบเลยค่ะ
เป็นยังไง
อืมกรอบดีค่ะ
แซ่บของแท้เลยบ่
อืม
เอามาก่อนนะ โอ้ยบ่ได้กินครั้งแรกเลยพี่น้องเด้อ
อืมของแท้อีหลีหอมแซ่บอีหลี
อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> อืม
อืม
มาเด้อมาเด้อบัดนี้พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
อืม
ฉละฉลองจับ
จะลองสับยัง <laughs> จะลองผู้ติดตามพี่น้องจะลองผู้ติดตามเนาะขอบคุณแฟนคลับทุกทุกขันนะครับเด้อ
เออ
โอ้ยลงฉี่ของยายตัวนี้ <laughs> หนังกรอบ
อืม
อ๋อบัดนี้ โอ้หนังว่ะมันเสียบมันอยู่หมองหนังนี่ไหมเด้อ
อืมมันกรอบดีครับ
ว่าจะเอาจิ้มให้จิ้มมันมาน้ำจิ้มผม อืม
อืมพี่น้อง
ใส่ผักอืม เอามือลุยละ
เทื่อแรกแล้วเนี่ย
อืม
เกิดมาเขาก็พ่อเทื่อเนี่ยเป็นครั้งแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอย่างอยู่ไหม
อืมลองมันดู
อืม ผักกาดหินญี่ปุ่น
อืมกรอบกรอบพี่น้องเลย
ผักกาดหินญี่ปุ่นได้พี่น้องเด้อ อันนี้ผักกาดหินอันนี้มา
อืม มันก็คักเลยคนเนี่ย
ใส่เลย <laughs> นี่ ลองกันนะนี่ตุ๋ยกินเลยแม่ กาดหินญี่ปุ่นได้น่ะ อืม ลองกันนะเป็นยังไง ตุ๋ยข้ามเป็นลายกันนะ จำเจียวน้ำ
ทั่วจะควงปลูกเอง
อืมนี่แม่น้องมึงไม่เห็นหลายดอกไม่เห็นแห้ง เมื่อกันแล้วประกาศหินมันเท่า <laughs> มีดอกเอาไว้น้ำ
ทั่วอะไรวะสาธิต
กินสองถ้วยแล้ว มีข้าวเหนียวมานำบ่ <laughs> ได้
เอามาอยู่เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน บัดเอาไว้ถ้าจบถ่าย
น้องหนังกรอบๆไปพี่น้องนะ อันนี้ต้อง ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชมเนาะ แล้วก็ได้หมูหันมาเลยพี่น้องฉลองมาเนี่ย ตั้งใจว่าจะมาจะโดนละนะครับ จะได้หมื่นซับเลยเนาะแต่ว่าก็ ต้องให้แม่มากินน้ำดีกว่าครั้งแรกคือกัน <laughs> นี่ก็ถือว่าโอกาสดี นะครับอย่าอยู่กับแม่กัน เอาจัดเลย กินหนังกับอิ่มเลยได้ไหมเนาะ พี่นะ
หนังกรอบอยู่ขนาดเนาะ
ลุยรถเด้อ
เอามือฉีกเลย
วาซาบิน้ำตัวมันจงขัก กินถ้วยนะ อืม
อีหยังก็สบี
<laughs> วาซาบิ
แจ้วบ่
อืมวาซาบิ
แจ้วสบี
<laughs> ประกาศหิน
ผักกาดหิน แจ้วสบีว่าซั่นเนาะมันก็น่าสบี
อืม
ดีบ่
อืมเอาด้วย นี่นะ นี่นี่บ่ อือฮึใครอยู่มีทิชชู่มานำ ไม่ได้แม่ มาหน้าเนี่ย ตุ๋ยใส่ไปกัน ไม่ใหญ่มันเนี่ย <laughs> เอาไว้หลายเลยพี่น้อง ขักเลยเด้ นุ่มว่าเนี่ย ก็ยังขักนะ
บ่เห็นเป็นไรวะ
ฮะ
บ่เห็นเป็นไรวะ
มาบ่เกินมาไหนบ่ บ่ยินบ่
อืมเอามันปาดเนี่ย บ่ได้
อืมนี่บ่
อืม
อืมไปฮะ
ปาดชิ้น น้อยๆนะ
บ่
สร้างได้กินหมูหันเนาะพี่น้องเลย เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ฉีกเอา
บีบ่ได้เด้
ยกรถ
โอ้ยบีบีบ่ได้บีบ่ได้ปาดอีกปาดอีก
นี่บ่ได้บ่แม่ <laughs> โอ้ยใหญ่ขังเหลียกันได้บ่ว่าแต่ใหญ่เด้ผม
โอ้ยลุยมันลุยเลยบัด
ผมกับขังเหลียกันเด้ ตื่นแม่รู้ด้วย
ลุยลุย เลอะกะยา กินโลด มันแซ่บ
สีกันแล้วใหญ่ กัดเขาบ่ล่ะ
อืม
เบิ่งบ่นะ
เข้าแล้วเนาะ
กัดขามันกันพี่น้อง <laughs> โอ้ยแสบของแขนเนี่ย
อือของแท้เลยพี่น้องเลยแท้อีหลี
เอาละถ้วยรถเอา
อืมแม่น บ่แบบ
ถั่วเนี่ย
กรอบกรอบคักกรอบเนี่ย อืม
เอาเบิดตัวหนึ่งแล้ว <laughs>
เหลืองอ่อยไห้เลยเนื้อหมูก็ได้
เอาเบิดได้ใหญ่
อืม
กินเบิดตัวนี้คันกินเบิดนี่นะ
อ๋อ
สามมื้อไม่ต้องกินข้าว <laughs> กรอบอยู่บ่
มันคนอยู่บ่เว้ยก็สิบ่ว่า
อยากบ่ สู้สกบ่
สู้โชค
<laughs> ไม่สู้สกมันหยัง
ภาพ
เอาพาม อืม
อืม ขอโทษโทษ อืม โอ้โหจ้ะ
อืม
กรอบกรอบกรอบ
อืมกรอบเลย
งำก็บ่เข้าพี่น้องเอ้ย
มา น้ำกรบเลย
บ่คือจักหน่อยเขาแขวแขวบ่ดีเฮาผู้เฒ่า หัวมันสิดอก
โอ้ตัวนี้กรอบเลยไหม
อืมเลยมันด้วย เลอะไปเบิด
เลยไปเลย โอ้ กรอบขนาดว่า ใหญ่ อืม
อืมแซ่บของแซ่บพี่น้อง
หนังกรอบ
ทั้งกรอบน้ำกรอบกรอบอยู่ อืม
เรื่อยไปเลย ตกเลย
ผู้เฮ็ดก็สามารถเฮ็ดเป็นแท้เนี่ยเนาะ
อืมซื้อมาได้พี่น้องเด้อ ซื้อมาเด้อ นี่ก็ ขอบคุณทั้ง นี่ก็ ผู้พาฟาร์มเนาะ
แม่น
ผู้ฟาร์มจัดสรรหมูให้เลยนะพี่น้องขอบคุณทั้งผู้พาฟาร์มจัดสรรหมูงามๆให้เลย ผู้พาฟาร์ม
อ่ะจนกรอบดียำเนื้อตัว
อืมเสียบตัวใหญ่
ยำบ่ได้
ถือใจขนาดพี่น้องใหญ่เอาหนังมาให้ อืม
ทั่วกับทั่วปีเจ้าของปลูก
อืม
แบบบ่ได้ฉีดยาฉีดยา
อืมว่ามันบ่มันบ่เห็นปานใดเนาะแม่เนาะผมว่า
แม่น
บ่เห็นปานใด
บ่เห็นปานใดนะ
อืมต้องเจอแม่
เบิ่ง น้ำจิ้มชิมิ
อือหมามันอยากว่ะ <laughs> ข้างหลัง ขอย่าง
อืมขึ้นจังแบบ ตาแตกว่ะ อืม พ่อ
อืม สวัสดีครับ โอ้โห
อืมบ่เคยกินเลยพี่น้องเลย ครั้งแรก
หอมดีไหม อืม มันจะจังไหนล่ะจับจีกหรือเปล่าวะ ไอ้บ่ ขายหนูนะ
อืมเอาตัวนี้มันเบิดอยู่
หน่อย มา สิดึกเลยแล้ว
อืม
โอ้เด้อเด้อ
ปาดแค่นี้
หาตัวไหน
ปาดจ้อยเนี่ย
ได้ก็ได้
อยากหนังกรอบๆมันคือจังแซ่บ โอ้ยลุยนี่เลยพี่น้องสองมือเลย
นี่
โอ้ย
โอ้ แซ่บของแท้น่ะเจ้านะ
อืม
นี่เอาเอาโอ้หนังมันอยู่นี่ตัวพวกพี่น้องข้าวอุ้ยนึงกิน อิ่มเลยละมันใหญ่มันเนี่ยเอามันอิ่มเด้อ ตุ้ยก็นะ
โอ้ยไปกินเบิดโตนี่ก็ ภาพนะเว้ย มันธรรมดาแหละ
อืม หูไม่ใช่ปะ <laughs> มันหูน่ะ
เบิดขาเบิดแข้งครับ อืม
อืม นี่พี่น้องลุยไปลุยเด้อ
เลอะไปเบิดเอาดอกพี่น้อง อืมแซ่บอีหลีพี่น้องมาเริ่มกินน้ำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
ดึง โอ้
ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้
<laughs> โอ้ย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่
อืม เออถือสวัสดีปีใหม่น้ำกันเนาะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ไปเลยครับพี่น้อง <laughs> นะครับ อืม อืม
ช่วงที่ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คือมื้อนี้เป็นปีใหม่
อืม เครื่องตัวพี่น้อง จอกันไปมาก
อืมขาเดียวผู้เดียวกินสิเบิดว่า
มันมันมันยุดตัวเป็นยังไง
ถ้าผลมาเหลือเถอะพี่น้องเอ้ย
เอาได้ไหมเนี่ย ยิงเลย <laughs> สิดอก วาซาบินะวะ
มันชนใจไปแล้วกินจะกินสิ
อืมอืมใช่ เอาหนังมันออกไว้ อย่าหลอนแบบ อย่าอยู่อืม
ทำบ่ไหวหนังกรอบ แถวบ่ดี
เนี่ยเสียบไปไหมเนาะ ใหญ่หลอนกันเลย
มันก็กรอบหือก่อน
มือแล้วพี่น้องเด้อ มือไหม
อืมกรอบเรื่องห้อยๆดีครับเนาะ
มันน่ะ ลงเลยครับเด้อ <laughs> วาซาบิใส่ผมเนี่ย
น้ำขนาดกินบ่เบิดเด้อหมูสองตัวเนาะ
อ้าวลุยไปเลย
น้องที่ไปกินหมูเบิดตัวก็เป็นภาพเท่านั้นเว้ย
จำไหมน้ำ
ก็ข้อช่องแดกดีกว่าของเหลือเหรอ
อืม แสบของแถเลยอืม อืม เมียตัวนี้
เรื่องไอ้หอยมันจะแสบพะโล้ผู้ปีนหมูก็ได้ เป็นน้ำพะโล้
บีหัวเลย หมูหัน
อืม ยังไม่ได้
กินหน่อยแม่ ไปกินหนังมันหนังเอาไว้ลูกไส้เด้อ อืมน่าแสบอ่ะ ผู้เฒ่ากินเนื้อมัน
ขึ้นได้ขึ้นหาเนาะหำตัวก็ได้เนาะ หามาสู่แม่กินบ่าโอ้แนวแสบๆ
แต่แล้วผมก็บ่เคยกินกันเนาะ
คุณคำบุญสู้เด้อลูกเอ้ย
ถึงเรียกว่าที่หนึ่งในแม่เลย
เนาะถ้าทุนในแม่ เอฟซีเอ้ย เรียกรางวัลที่หนึ่งนะแม่
อ่ะผู้ใดเบิ่งคลิปไก่ถึงเรียกรางวัลที่หนึ่งด้วยกันนะครับพี่น้องเนาะ
อืม แม่
เออเนี่ยนะ
ผู้เบิ่งคลิปก็ให้ถือเรียกรางวัลที่หนึ่งคือกัน
เออ อืม อืม
แล้ว
ยำ ยำแก้วแก้วเลย
แล้ว
อันนี้ก็ ขอบคุณนะครับทั้ง เอ่อ หมูหันขี้มะลาดนะครับเด้อแต่มาจากหมูหันขี้มะลาดนะครับอืม กรอบดีเด้อ นั่นเลยพี่น้อง
เฮ็ดก็เฮ็ดงามพะโล้
อืม
เกาะจนดังปอกๆ
ด้วยเดืองว่ะ <laughs> กินไม่หรอ
เฮ้ย
แม่อิ่มไหม
ชิ้นบางไงเบิดขาเลยผู้เดียวเลย
ไม่กินมื้อเลยก็
เฮ้ย
อืม
เนาะ
อืม อือหือ อิ่มอีกแล้ว
อิ่มแล้วเว้ย
อืม
ข้ากระดอก
อืม กินบ่เบิดก็อย่าว่ากันนะพี่น้องนะมันก็ใหญ่แฮง
จนใหญ่แห้งพอดูเนาะ
เบิดนี่ก็จะว่าเนาะ
จักกิโลหำ
อืม
จักกิโล
หกกิโล
หกกิโลบ่อืมมันเบิดเนาะ เครื่องหมื่นเว้ย
นี่ฮะ เครื่องมือเนี่ย
กินเบิดนี่ก็ท้องแตกกันแล้วเว้ย หย่องเว้ย
อืม อิ่ม
กินเบิดนี่ก็ท้องแตกกันแล้วเว้ย แต่นี่ก็อิ่มเป่งแล้ว
อิ่มเนี่ย
อืมหำกระป๋อมมากินนะเดี๋ยวมันให้มันจะแซ่บ
แม่งจัดให้
จับธรรมดากิน มันแก้วดีๆเฮายำได้กระป๋อม
อืม พักให้แล้ว อิ่มเนาะ
ยำจะได้ขามันแขวจนสิหลุดออกบ่ล่ะ
หัว จำสองแก้วแล้วจักยังเนี่ย
แก้วตัวมันคือขึ้นดัง
โอ้ ก็จะอิ่มขึ้นแซ่บอยู่เลย ก็จะอิ่มอ่ะ อืม เนาะอิ่มเลยคุณ
อืม
อืมพี่จู่
อืมเลอะเลอะเลอะ หย่อนเบิดนะมันน่าจะได้ อืม
อิ่มแล้วแม่
อิ่มแล้วเว้ย
โอ้อิ่มว่ะบ่เบิด
โอ้เบิดเครื่องโตบ่เบิด
บ่เบิดเครื่องตัว
โอ้ย
อ่ะครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเด้อกะ กะได้หมูหันมาพี่น้องหมูหันเขมราฐนะครับเด้อขอบคุณทั้งเขมราฐเพิ่นจัดการให้เนาะหันให้กรอบกรอบหนัง สุดยอดอีหลีพี่น้องนะครับ ก็ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านไหนไม่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมเนาะกะมื้อนี้ถือโอกาสดีนะครับกะ อ่าถือว่าฉลองแล้วกันเนาะฉลอง สองหมื่น Subscribe นะครับ กะใกล้ๆล่ะพี่น้องหรือว่าหรือว่าถึงหรือบ่ถึงก็อย่าว่ากันก็บ่เป็นหยังดอกเนาะก็ถือว่าฉลองแล้วกัน สองหมื่น sub ฉลองไปก่อนก็ได้คันบ่ถึงก็ได้ <laughs> นะครับ
แม่น
อืมกะ อ่าสวัสดีปีใหม่นำเนาะอ่ะแม่มีหยังฝากพี่น้องบ่
สวัสดีปีใหม่พี่น้อง
อืม
มื้อนี้จะให้พรพี่น้องเด้อผู้เอฟ
อ่า
ซี ทุกคนล่ะ
อ่า
ต่อไปนี้ให้อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพแข็งแรงเบิดสุผู้สุคน และก็คิดอันใดก็ให้ได้อันนั้น ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาเด้อค่ะเด้อ
โอ้ครับ
ให้มีความสุขความเจริญตลอดไป เรื่อยๆ
อ่าสาธุ
สาธุ
ทุกคนครับก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งคลิปนี้เนาะให้อ่าฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับก็เข้ามาชมกันนะก็ขอบคุณพี่น้องอีหลีนะพี่น้องเด้อก็ถ้าบ่ได้พี่น้องก็คือจะบ่มีช่องฮ่องป่งมื้อนี้แหละนะครับนะครับขอบคุณหลายๆหลายๆนะครับเด้อเอาก็คือเก่าเด้อพี่น้องเนาะฝากอ่า เฟซบุ๊กแฟนเพจนำนะครับแล้วก็ทั้งช่อง YouTube นะครับวันนี้ได้กินข้าวกับแม่ก็โอ้แซ่บหลายพี่น้องแล้วก็ได้เป็นหมูหันตัวใหญ่ๆเลยนะครับกับน้ำจิ้มแซ่บๆเลยแซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อ
จ้า
<laughs> นะครับว่าเอากะจะได้กะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มีความสุขความเจริญปีใหม่